สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ พอดีป้าส้มเพิ่งเปลี่ยน กระถาง บอนฮกหลงนะคะ แยกกระถางเขาเพราะว่า <coughs> หน้าหนาวแล้วเขาพักต้นแล้วก็กอเขาแน่นกระถางเขาแน่นป้าส้มก็เลยแบบ เอามาแยกแล้วจะเลี้ยงให้เขาเป็นฟอร์มกอนะ เห็นในคลิปเรา เห็นแล้วแบบมันคลั่งไคล้มากๆเลย บอนสีฮกหลงเนี่ย เอ้า บอนสีฮกหลงนะคะ ความจริงป้าส้มซื้อมาตอนแรกแค่กระถางเดียวแต่เป็นกระถางใหญ่ฟอร์มกอแล้วที่มันแน่นมาก แล้วก็แยกออกนะคะ แยกแล้วก็มาเลี้ยงได้ อันนี้แยกมาไว้สามกระถางเขาไม่ชอบดินแน่นๆนะคะ มันสวยอะบอนสีฮกหลงนี่มันสวยมาก มันมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยเพื่อนๆว่าไหมคะ อันนี้ป้าส้มแยกมาได้ จากสองกระถางแยกได้เป็นสี่กระถาง สวยไหม สวยเนาะ จะรอให้เขาเป็นฟอร์ม ฟอร์มแบบกอใหญ่ๆโอ้สีมันแบบหวานมากอะ เป็นบอนที่แบบบ้านๆแล้วก็ เลี้ยงง่ายกว่าทุกบอนนะคะ หน้าหนาวเขาก็ไม่ไม่ทิ้งใบอะเขาก็ไม่ พักใบเขาไม่ลงหัว บอนบางบางบางต้นก็แบบ ไอ้พวกตระกูล ไก่อะตระกูลไก่บางบางตัว เขาพักต้นนะคะเพื่อน เขาทิ้งใบแล้วเขาลงหัว พอเขาทิ้งใบแล้วลงหัวเราต้องต้องต้องออกจากกระถางแล้วก็ เอาขึ้นมาพักไว้ให้รากเขาแห้งก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนดินแล้วก็ปลูกใหม่มันถึงจะขึ้นขึ้นมาให้ แต่บอนฮกหลงเนี่ย เขาจะไม่พักใบเลย ไม่ทิ้งใบเลย หน้าหนาวเขาอาจจะแตก แตกยอดช้าหรือว่าแตกแตกหน่อช้าแต่ว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งใบนี่ขนาดป้าส้มเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางนะคะ เห็นไหม เนี่ยเปลี่ยนกระถาง แยก แต่เราจะแยกแบบ แบบไม่ให้เขาแบบช้ำมากนะคะเพราะว่า กลัวเขาอ่า ทิ้งใบอันนี้แยกมาได้สองอาทิตย์แล้ว จนเขาแตกหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในกระถางเดียวแล้วป้าส้มก็เอาน้ำฉีด ฉีดแล้วค่อยดึงออกทีละหัวทีละหัวแล้วก็มาจัดเรียงวางลงใหม่ เนี่ยค่ะ เขาก็แตกหลอดใหม่แล้วนะ เนี่ย เริ่มจะตั้งตั้งฟอร์มได้แล้ว เอาไว้ที่แสงลำไรนะคะ เพื่อนๆว่าบอนฮกหลงนี่สวยไหม มันสวยมากเนาะ มันมีเสน่ห์มากอะ่ะ มันเป็นลวดลายของมันอะ แต่เป็นบอนที่คนมองข้ามนะ แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นบอนที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็เขาก็ให้ความสวยงาม ตลอดทั้งปีอะ อันนี้หน่อเล็ก คือหน่อที่มันไม่ใหญ่มากป้าส้มก็แยกใส่กระถางนี้ ที่แบบใบใบเขาไม่สูง แยกออกมาไว้กระถางนี้ โอ้ย เป็นอะไรแน่นหน้าอก เขาไม่ชอบดินแน่นๆค่ะเพื่อนๆ ป้าส้มใช้บ้านป้าส้มต้นไม้เยอะใช่ไหมเนี่ย มันก็จะร่วงใช่ไหมป้าส้มก็จะกวาด กวาดแล้วก็ใส่กระสอบ กระสอบ กระสอบ เปล่าๆ กระสอบเนี่ย แล้วก็ตั้ง ตั้งไว้ใต้ต้นนี่เขา แล้วก็ พอถึงปีมาปุ๊บเนี่ย เขาจะย่อยสลายลง แต่ว่ามันก็ยังไม่ทั้งหมดอะ ไส้เดือน ไม่รู้มันเข้าไปในกระสอบได้ยังไง งง งงกับชีวิตเหมือนกัน เราใส่ในกระสอบ แต่ไส้เดือนเข้าไปทำ เข้าไปย่อยสลายให้เราได้อะ อืม ตัวส้มก็เอามาปลูก ใบก้ามปูก็มี ก็ใส่ แต่ว่าก็อันนี้ป้าส้มใส่ใบไม้ที่ป้าส้มหมักเองที่บ้านนี่แหละเนี่ย แตกหลอดแล้วนะคะ เห็นไหม เนี่ยพอเราเปลี่ยนดินแล้วเขาก็จะเริ่มแทงหลอดใหม่ ขึ้นมาเยอะเชียวนี่ ตั้งฟอร์มใหม่ คือต้นที่มันเล็กเขาก็แยกไว้อย่างนี้ แยกออกมาจากต้นใหญ่ตรงนู้น เนี่ยต้นใหญ่ตรงนู้น แล้วก็แยกต้นเล็กมาไว้ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ใส่กระถางเล็กๆ จะตั้งฟอร์มกอ มันสวยอะ มันสวยแบบตราตรึงอะ เป็นคนที่ชอบบอนสี แต่เลี้ยงทุกแบบนั่นแหละค่ะ ง่ายที่สุดก็ไอ้ฮกหลงนี่แหละ เลี้ยงง่ายแล้วก็ใบเขาจะสวยตลอดทั้งปีเลย นี่คือใบไม้หมักที่ป้าส้ม เอ่อ เก็บแล้วก็หมักสะสมไว้ข้างบ้านเนี้ยนะคะ ให้เขาแบบย่อยสลายก่อน แล้วก็ไปปลูกบอนสีค่ะ เคล็ดลับในการปลูกบอนสี กว่า กว่าเราจะรู้นะคะ เจ็บมาเยอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่ <coughs> ขออภัยค่ะ อันนี้ที่ป้าส้มพักหัวนะคะ ไม่อัดคลิปรถก็ไม่มา มัน มันคล้ายๆว่าดินมันแน่นแล้วก็มันเริ่มแบบว่า อยู่ตัวนะคะป้าส้มก็เลยลองใช้สูตรแบบ ขุดขึ้นมาพักไว้ประมาณ สามถึงห้า วันให้รากเขาแห้งเลยค่ะ แล้วก็ให้เขาขึ้นขึ้นใบใหม่ทั้งหมดนี่ เพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้รากเขายุบแล้วก็ใบเขาแห้งป้าส้มตัดใบทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็ฮกหลงเหมือนกันตอนแรกเขาอยู่กระถางแบบใบเขาไม่สวยมันเหมือนดินแน่นแล้วก็ใบเขาแบบ ล่อแร่ล่อแร่นะคะ ในเมื่อเขาฤดูหนาวเขาพักหัวอยู่แล้วป้าส้มก็เลยใช้วิธีแบบ ล้างหัวล้างดินล้างออกให้หมดเลยค่ะก็พักไว้ในที่ร่ม แล้วก็ปลูกด้วยดิน ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ดินเลยอันนี้ก็คือใช้ใบไม้หมักของป้าส้มนี่แหละ ใบมะม่วงใบอะไรหมัก ปลูก อันนี้ปลูกมาได้ จะสองเดือนแล้วมั้ง สองเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยได้ประมาณนี้แหละสองเดือน เขาก็แตกใบใหม่ ฮกหลงเนี่ยเป็นบอนที่ไม่ชอบการผ่าหัวนะคะ เวลาผ่านี้จะทำให้เสียหมดเลย ป้าส้มเคยลองเอามาผ่าหัวหนึ่งแล้วมันไม่เข้าท่าค่ะ มีวิธีเดียวคือเราเลี้ยงให้ดีๆแล้วก็ให้เขา แตกหน่อแต่เขาจะให้ให้หน่อค่อนข้างยากกว่าบอนอื่นๆนะแต่แต่ดอกแต่ใบเขาจะสวย เป็นบอนที่ทุกคนมองข้ามค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าปลูกให้มันได้ฟอร์มดีๆสวยๆอ่ะ เป็นบอนที่สวยมากแล้วก็มีเสน่ห์มาก ลองทำตามดูนะคะ วันนี้ให้ดูแต่ การเลี้ยงฮกหลงนะคะตัวอื่นยังไม่ให้ดูนะคะเดี๋ยวจะไม่มีคลิปทำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ